พี่เกลลี่ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
เดี๋ยวพี่ขอจับก่อน
หน้าเบน สวัสดีค่ะดีไซน์นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้ดีไซน์ กดติดตามตรงนี้แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆค่ะ ถ้ากดแล้วก็ไปชมกันเลย
สวัสดีค่ะทุกคนนี่วันนี้นะคะ แม่กุ้งพาดีไซน์มาหาพี่เกลลี่นะคะ วันนี้เขากำลังจะถ่ายละครสั้นเป็นละครผีใช่ไหมคะพี่เกลลี่ ไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูเบื้องหลังกันนะคะ ทุกคนตอนนี้พี่ใหม่กำลังถ่ายอยู่นะคะ พี่เกลลี่กับดีไซน์รอคิว อ่ะนู่นโอ้โห อันนี้ถ่ายตอนกำลังจะมืดแล้วนะทุกคน ดูแสงสิ เพื่อให้สมจริงไง เพื่อให้สมจริงใช่ไหม ถ่ายคลิปถ่ายผีก็ต้องถ่ายกลางคืนไงสมจริงดูนี่ <laughs> แม่เกดกำลังถ่ายหน้าปกอยู่นะ โอ้โห ดีไซน์พร้อมไหมคะ ดีไซน์พร้อมไหมคะ
เดี๋ยวแม่จะให้สองคนนะคะ ดีไซน์แล้วก็เกลลี่เนี่ยวิ่งเล่นกันก่อนแล้วเสร็จแล้วเนี่ยให้มาสะดุดคล้ายๆว่าเกือบจะล้มอะค่ะ แต่ว่าไม่ได้ล้มนะแต่ว่าเฮ้ยประมาณนี้เกลลี่ดูไหมค่ะประมาณว่าสมมติว่าวิ่งมาใช่ไหมแบบวิ่งแล้วแปะแปะแปะแล้วก็เจอเฮ้ยอะไรอะมันมาอยู่นี่ได้ยังไงอะแล้วก็เล่นกันแล้วเราก็ใช้แบบว่าใช้เท้าอะเหยียบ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 โอเคไหมคะเหยียบนิดนึงแล้วก็แบบแล้วตัวเนี้ยมันก็จะแบบว่าขยับได้พอขยับได้เสร็จแล้วมันจะมีควันมาแล้วพี่ใหม่ก็เดินมาตามเกลลี่ดีไซน์คุณแม่ให้เข้าบ้านแล้ว แล้วมันก็เข้าพี่ใหม่ พี่ใหม่ก็กลายเป็นผีเข้าใจไหมคะ
ไม่ต่อ
แค่นั้นก่อนที่มันจะต้องทาตาดำๆโอเคเดี๋ยวฉากแรกวิ่งเล่นกันก่อนน้องเกลมาน้องเกลดีไซน์มานี่ค่ะ
ผีค่ะ ดูหน้าผีนะคะ <laughs> หน้าผี หน้าผีค่ะ
เกลลี่ดีไซน์ เดี๋ยวเล่นอยู่ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วอีกสักพักหนึ่งคุณแม่จะให้เข้าบ้านแล้วนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
หนูขอถ้าจะเข้าบ้านแล้วหนูขอให้พี่ใหม่มาตามได้ไหมคะ
โอเคได้เลย โอเคงั้นเดี๋ยวคุณแม่นะจะบอกให้พี่ใหม่มาตามนะคะ
ค่ะ
โอเค ไปเล่นกันเลยค่ะ
เย้
โอเคไปเลยวิ่งตรงนู้นเลย
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงวิ่งมาตรงนู้นใหม่รอบนึง
เหมือนตั้งใจมา
แบบเออเหมือนตั้งใจมา วิ่งไงให้มันเหมือนเราสะดุด
โอเคโอเครู้แล้ว
เอาวิ่งไล่แปะอ่ะหนึ่งสองสาม
แปะ แปะ โอ๊ยตัวอะไรเนี่ยดีไซน์ใช่ อ๋อมันเป็นโครงกระดูกผีแน่ๆเลยใช่คงไม่
เดี๋ยวเป็นกระดูกผีแน่เลยดีไซน์บอกว่าเฮ้ยก็เป็นของเล่นละมั้งพี่เกลลี่
เฮ้ยก็เป็นของเล่นละมั้งพี่เกลลี่
ไม่รู้สิแต่ว่าเราต้องลองเล่นเนื้อซะแล้วแหละ
ไม่รู้สิเดี๋ยวเราต้องลองเล่นแล้วสิ
ไม่รู้สิเดี๋ยวเราต้องลองเล่นแล้วแหละอ่ะโอเคอ่ะมองหน้าน้องก่อนไม่ต้องมองกล้องอ่ะหนึ่งสองสาม ไม่รู้สิเดี๋ยวเราต้องลองเล่นแล้วแหละ
ไม่รู้สิ
อ่ะหนึ่งสองสาม
ไม่รู้สิเดี๋ยวจะลองเล่นแล้วแหละ น่าจะ
ไปใกล้ๆไปใกล้ๆก่อน ไม่ใช่บอกว่าแล้วเราจะลองเล่นยังไงอะหนูกลัว
แล้วเราจะลองเล่นยังไงอะหนูกลัว อ๋อใช้วิธีนี้แหละ ถ้าพี่ทำแบบนี้ให้ทำตามพี่เลยนะ
ทำยังไงล่ะ
ทำยังไงล่ะ อย่างนี้อย่างนี้ไง โอเค ได้ เฮ้ยพอดอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพูดสมมุติเองเดี๋ยวไม่จะหัวเราะกัน โอ้สงสารจังเลย
ผู้กำกับยังไม่สั่งเลย
พี่เกลลี่ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย เดี๋ยวพี่ขอจับก่อน หน้าเบน
ผีผีหน้าแบนหมดเลยอ่ะ
เอาเกลลี่มา ผีกระโหลกหน้าแดงสมน้ำหน้าแล้วก็หัวเราะกันแบบเราตลกอ่ะ
เออตลกตลก
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเข้าแล้วเร็วเร็วเร็วพูดแล้วพูดแล้ว
มันหัวเราะมันไงมันจะเข้าแล้วเร็ว โอเคค่ะนี่ก็เป็นเบื้องหลังนะ อะไรนะละครสั้นเรื่องอะไรคะพี่เกลลี่
เรื่องผีกระดูกวันฮาโลวีน
ว้าว รอชมความสนุกได้ที่ช่องเกลลี่คลิปนะคะทุกคนนะ สำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืม
บ๊ายบาย
อย่าลืมก่อนอย่าลืม
ไล ค์กดแชร์กด subscribe ด้วยบ๊ายบาย
บ๊ายบายสับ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  <laughs> ผีมาแล้วผีมาแล้วผีมาแล้ว